สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับมาดึกหน่อย <laughs> อันนี้มากับทีมงานเมียนายแล้วนะครับ <laughs> อันนี้กำลังจะก่อไฟ วันนี้มาใส่เบ็ดนะครับใส่เบ็ด จะอยู่ในช่องของชีวิตคนบ้านนอกนะครับ นี่เรามาปิ้งหมูกัน บึดนะครับดึกๆอาจจะมีเมนูปิ้งป่าสวย นี่ทีมงานกำลังดังไฟนะครับ มาขำไปหน่อย ทีมงานแต่ละคนติดภารกิจกันทั้งนั้น
ครึ่งวันไง
มากลางตุ่งกลางหน้าขาดมาได้นะครับวิสกี้เมืองเป่ <laughs> ก็มาตัวเนาะเอามันจะขาดอย่างว่ายัง นะครับ ไว้ติดตามกันยาวๆนี่อาจจะมีย่างป่าด้วยนะครับ <laughs> แต่ตอนแรกก็ต้องย่างหมูไปก่อน <laughs> ครับไฟก็เริ่มจะติดละ เดี๋ยวคงมันนานละ ได้ตั้งวงละ <laughs>
ก็หลุดได้เบี้ยเล่นเดียว
ทีมงานก็ลืมเอาแก้วมานะครับจะเป็นแต่ฝาขวด <laughs> วิสกี้มึงแปะ ขาดมาได้นะครับ อันนี้ก็หมูใส่หีบละ <laughs> ของตายหมูนี่นะ <laughs> แต่ป่านี่ใจเย็นๆ
ขานี่พอแล้วผมเปิ้ลเอาเนี่ย จริงมันน่าจะใส่ ย่างใจเย็นนะ
ย่างใจเย็นๆเลยนะครับจะได้เหมาะหน่อย <laughs> แต่ป่าก็ยังมันแน่เลยต้องเอาหมู กักตุนไว้ก่อน
นี่ไว้กันนะ
แน่หมดเลย โอ้นี่ผลมาก เหยื่อเขียดนะครับ
กำลังยามมังหันนี่ดิผมกำลังใส่แล้วมังหันนี่
โอ้
ใช้พริก
ผม
ตัวจัด
อันนี้นะ
กำลังสิว่ามาหาอยู่
ใหญ่เนาะ
ใช้พริก
เขียด
เอาค่าถ่ายรูปกินเหล้าให้บอกกัน
เอา รถ
ไหลต้องตอนใต้บ้านเอาเสือไปตัวเด้อว่า
นะครับ ของตาย ย่างหมูก่อน <laughs> ป่าไว้ที่หลังนะครับ อยู่ตรงกลางหน้านะครับ ปิ้งหมู นี่เป็นหมูลมควันนะครับนี่ <laughs> ทาน ถ้าว่าฝนตกนะครับ เย็นนั่งจิบจิบกันไปเรื่อยๆ วิสกี้ น้องเป๋ เป็นครับว่าอันนะครับ ตอนนี้เขาก็มากัน3 คนกับทีมงาน จะขเจือก็ตึงละมาได้นะครับ <laughs> อันนั้นเนอหมูปิ้งมาได้เนี่ยครับเกลือก็ลืมเอามา <laughs> จะล้ำเหมือนล้ำหู <laughs> ล้ำเหมือนล้ำก็เป็นอย่างเนาะหมูเล็กกับเกม เอาซอย รอไปแฮม ข้าเจือไปอีกอะเอาอ่ะ อันนี้มากินเหล้ากลางตุ้งกลางนานะครับ วันนี้มาใส่เบ็ดกันเก็บบรรยากาศในการปิ้งหมูเลย เดี๋ยวสักเบิดอาจจะมีปิ้งป่าด้วยนะครับ นี่วางแผนกันนะครับ ว่าจะลงเรือตอนนี้หาเหยื่อ หาลูกปลาอยู่ ลูกปลาเสด็จกับเข็มครับ เสด็จปลาเข็งปลา หมอนะครับโอ้ ไอ้หมูได้นะไอ้หมูนี่
ฮะ
ใส่เกลือหน่อยผสมไปหน่อยมันจะได้เบาบางนะ
ยากันยุงนี่ เหมาะแต่ ควันนักแต่
หมูปิ้ง
ยุงบักหัว
ก็เหมือน
มันต้องลาวันเดอร์นะ
ตาสร้างแต่ยังน่าที่ติดอยู่เนี่ย
เนาะจ้างนี่
ตี ตาหารนะก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจุดมันตึงหายแทบหมดหรอกเนาะ
หานฟ้าเหรอ
แต่นี่ขนาดไอ้ยังไอ้ตีกอยอท้ายังมาอยู่อ่ะปัดเตอร์คนนั้นไปอ่ะ ใส่ตีเพิ่งต่อของก่อนนะพัดแต่ท้าแล้วท้าแหมท้าแล้วท้าแหม
<laughs> ไปขึ้นดอยก็ไม่พัดโอ้ยุงแกะยุงว่ะ
พูดไง มันไม่ได้ถามไอ้วุฒิหรอ บาง ไงดอยที่เป็น สถานีวะเนี่ย
ที่ไหน
ดอยอย่างก็ ก่อน
ไม่จันนี่ เป็นไม่จันเนี่ย
เก็บจังไห้แค่ไหน2-3ไหม ที่เขาว่าไกลอยู่เนี่ย
อ๋อ มันกะหัวดอยมันกะ
เลยบ้านหัวดอยเนี่ย บางนักว่ะ
ต้อง ไหนต้องเข้าแกเข้าเวียนก่อนถึงจะไปได้
นั่นก็ แต่ว่า จะชวนไอ้ครับ ไปทักดู ถ้ามึงกลัวเอาปืนไปเอาปืนมาใส่รถพี่ไปพี่เป็นคนเอาไปเองนะ2 วัน เป็นเข้าเวรนะ ว่าก่อนยามอยู่ขั้นมันไปยิงเอาคนเดียวเนาะ เขาอย่างกินอยู่หิม ที่เป็นอยู่เนาะ น้ำแข็งมาใส่ละ
ฮะ
เข็มเนาะ
โอ้หมูจะไหม้แล้วกะ หมู หมูไหมหมูไหม <laughs> ไม่เอา
โอ้อันนี้จับพอดีเลยเฮ้ย
นี่จับไปดิ ร้านนั้นใส่บนมัน
ไหน
มันผูกมีแน่มาเสด็จนะแน่นอนเลย พอดีไปเกมมันขำลงไป
ยันพดเอาไว้บนเลยนะแต่ไม่เผื่อเลยนะ
ว่าอันเปิ่นว่าอันเอาเปิ่นได้มาเนี่ยเปิ่นเอาขังไว้ต่อ ขังไว้ขังไว้ขังไว้ ข้างบ้านก็มีเห็นอยู่นะ เปิ่นว่านะ นี่ดูต่างใส่ขนาดนั้นอะ
ไม่จะมอด
ไปลงนี่ติดตามนะครับเราจะลงเพื่อกันแล้วก็ใจเรือลงนะครับ ตักเบ็ด
เรือลง ป่านี่นักได้นักแต่ ที่ไหนเขาเสียบได้เนาะ
แม่นเนาะ ที่เขาเข้ามาได้เนาะ
นั่นแหละ
ฟันจริง
ลงเพื่อ มันติดต่อกับน้ำก๊กเนาะ เนาะ แต่เขาไม่ถึงอ่ะ
ไปถึง
จะไกลอยู่เลยเนาะไปเนาะ
ไกลอะออกบ้านเนี่ยเพื่อข้ามไอ้ของชนครับไปลงไปครับ โค้งไว้ครับพูด
ก็ออกนะป่าโอ้โหแบบ ค่าเกลือมัน
ใจเจ้ากำลัง2 ทุ่มอยู่ใจแล้วเมื่อกี้
แล้วก็ยุบออกมาไป
บรรยากาศบ้านเฮามีอีเนาะ เดี๋ยวลองหามาให้ดูให้ได้เนาะเอาแบบป่านักๆเลย
แต่ว่านั่นก็น่ารู้เนาะ มันแหลกเนาะเหนียวหมดตอนบ่ได้
นั่นแหละเขาให้
ใช่ที่ไหน
มาเสาะส่งเขียดบ่ได้เสียเวลาปลาส่งปลากินเบ็ดซ้ำๆเลย
ไปไหนนี่นะ
หลุมว่า เอาเรือลงเนาะ
ฝ่ายลุม เรือลง
เอาเรือลงนะเอาที่ว่าแล้วเนาะ ได้มันได้มาเอาบรรยากาศสักกัน
โอ้แต่มาวันนั้นเลยเนาะ
อยู่ไหนแม่จันเนี่ย
ไม่มาจันเนี่ย
เนาะ ปัจจัยหมดก้อนเนี่ย
ตอนนั้นไหน
เราตั้งหน้ามา
หมดเข้าเว้นก็หมดก้อน
ไปไม่จัน
ที่เขาลงสองคนเลย
ของต้องหากะ
โทรหาอยู่เนาะ
โอ้อยู่ไปจันไปแล้วอีเนาะ
ที่ใส่ขึ้นมาบนนะไม่ใช่ว่าลงรูปนะ ผมว่านั่นจะก็ว่าไปอยู่ไม่จันนั่นที่ เขาลง
จะกี่เตือมากี่รอบ
สองรอบแล้ว
อ๋อ
ที่ว่าใส่ลงรูมเพ่ก้าที่ว่า ยันโทรหานั่น
ติดแล้วเนี่ย
ฮะ
ติดแล้วเนี่ย
ก็นั่นกัน
มันก็เนาะ
เออ ติดแล้ว
ติดแล้วเนี่ยเขากำลังใส่แล้วแต่ว่าซื้อนี่ นั่นก่อนแล้วที่เขาไปใส่หั่น
นะ
มันแรกมั้งอ่ะ
เดี๋ยวลงขึ้นได้เรือนี่นะ มันผูกแน่นอนนะตึ้มพลาด คอยติดตามนะครับลงเรือกันนี่แน่นอนแบบพลาด <laughs> โมต้มมาด้วยเนาะ
เราไปแล้วเพื่อนนะ ไปแล้ว
อันอย่างนั้นตาเสิร์ชจะลามปลาเนาะ
เอ๊ะ
<laughs> ตาเสิร์ชว่างเหรอ
มาคู่
บ้านก็บ่นอนแหละไปนอนโรงแรมบ่เนี่ย
เอาตอนนี้เขาก็หมดหนึ่งขวดละเอายกขวดเลยเหรอ เนี่ยครับ ยาฆ่าเชื้อ สกี้เมืองแปะ โอเคนะครับพอละเดี๋ยวเขาบ่รบกวนละแฟนครับเขาวางแผนกันไว้ว่าเขาจะไป ลงเรือเนาะใส่เบ็ดเนาะ
ลงเรือลงเรือผูก
คอยติดตามนะครับรับรองว่าบ่พลาด งานนี้นะเพราะว่า ทีมงานมั่นใจขนาด เพราะเขาจะได้ลูกปลานะครับลูกปลาหมอ หรือปลาเสด็จหรือปลาเข็งนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฟังเบื่อกันด้วยนะครับ <laughs> วันนี้เอาบรรยากาศอยู่กลางต้งกลางน้ำฝาก กินปิ้งหมูไปก่อนเดี๋ยวสัก คลิปหน้าเขาจะเอาอันอย่างเงี้ย ใส่เบ็ดเนาะ
ใส่เบ็ด
มาฝากโอเคนะครับ ขอบคุณจะนักแฟนคลับที่ติดตามนะครับ คลิปหน้าจะมีอย่างแหม มันต้องมีหลามป่าเลยเนาะ
มีอ่ะ
หลายเสนอหลายอย่างเลย
แต่วันผูกนี่จานวันนี้จะตัดไม้ไปอยู่นี่ ตัดไม้เล่มมันนะ
เนาะ
เอาไว้เป็นผูก
หลามป่าเนาะ
ลามป่า
โอเคนะครับคอยติดตามนะครับ <laughs> สวัสดีครับ